สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้านะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยลูกค้า รถปี หกหนึ่ง นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สวยมาก สวยแบบใบมีดด้านหน้าจากของใหม่ยังไม่หลุดนะคะ ตัวนี้บอกเลย สีเดิมทั้งคันนะคะสำหรับใครที่หาอยู่รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ รถสวยมากๆนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าตัวนี้ใหม่มากๆนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบนะคะ ลูกค้า สีตามสายเลสตามหัวน็อตยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ น่าใช้มากๆค่ะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง สภาพนางฟ้าเลยค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับ ห้าสิบห้า แรงม้าตัวนี้นะคะ ราคาดีมากๆนะคะสำหรับรุ่น คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้นะคะ ยางนะคะ ยางสวยทั้งสี่เส้นเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ พี ที โอ ใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะคะ รุ่นใหม่นะคะ มาพร้อมผานสามไถบุกเบิกนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ผานสามตาช้างนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนตคเก้าหกสามสาม สุพรรณบุรีนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ รถสวยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ตัวนี้รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถโอนจองกลางอากาศได้เลยนะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้รถสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาดูรถก็ซื้อได้นะคะ เพราะว่า สภาพค่อนข้างใหม่นะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ห้าสิบห้า แรงม้า ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะ ใครแนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อนะคะ ก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ